ผมได้ข่าวว่าเมล่อนเพกาวอัปเดตใหม่วันวาเลนไทน์นะครับ มาดูกันว่าจะมีของเจ๋งๆอะไรอยู่บ้าง ไหน อัปเดตใหม่วันวาเลนไทน์ มีถังขยะ ถังขยะ แล้วก็ไอ้ยาพวกนี้ แล้วก็ตู้ทำอะไรก็ไม่รู้ ตู้อบ แล้วก็ให้โลอันนี้ด้วยนะครับทุกคน เขาบอกว่าถ้าเอาผลไม้ใส่เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น มาดูกัน เดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้หมดเลยนะครับ ผลไม้ใส่เข้าไป แต่ว่าผลไม้อยู่ข้างล่าง นี่ นี่ ฟักทอง อุ๊ย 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 ข้าวโพด แล้วก็ทอง แตงโม แล้วก็แอปเปิ้ล แล้วก็แก้วมังกร โอเค เราก็กดเปิดเครื่องนะครับ ผมได้ยินว่าถ้าเราเอาพวกนี้ใส่ ผลไม้พวกนี้ใส่เข้าไปเนี่ยจะเกิดเป็นมนุษย์ผลไม้รวม เฮ้ย มนุษย์ผลไม้รวม ออกมาแล้ว มนุษย์ผลไม้รวม ก็คือจะเป็นมนุษย์ผลไม้รวมนะครับทุกคน จะไม่มีวันถูกลบออกได้ นี่ มนุษย์ผลไม้รวม ขอย้ำอีกที ทุกคนลองไปหาทำกันนะครับ อัปเดตใหม่วันวาเลนไทน์ ลองไปอัปเดตดูนะ ทุกคนได้ยินเสียงผมพูดไหม ผมไม่รู้อะว่าจะได้ยินเสียงผมพูดไหมครับ เสียงเกมมันอาจจะดังเกินไปหรือทุกคนได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่า ก็ช่วยบอกผมด้วย เดี๋ยวผมจะไปดูในคลิปผมนะครับ แล้วก็นี่ People Playground ก็คือไอ้ People ก็นี่ นี่ นี่ เออ โอ้โห ต้องปรับตรงนี้ด้วย โอเค ก็จะได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นมอดนะครับทุกคน โอ้ ถ้าเราเอาไอ้นี่มานะครับ เลื่อย อันนี้เป็นมอดนะครับ เลื่อย เลื่อย โอ้ย โอ้โห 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 ไม่ต้องเซ็นเซอร์ เพราะว่ามันไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่มั้ง ไม่ต้องเซ็นเซอร์ละมั้ง ไม่รู้ว่าผมจะติดเหลืองหรือเปล่า แต่ว่าไม่หรอกมั้ง อันนี้แค่ชิ้นส่วนในเกมนะครับ ไม่ติดเหลือง ไม่น่ากลัวมาก แล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่อีก ก็คือห้องทดลองนะครับ ถ้ามันเพิ่มมาใหม่ในวันวาเลนไทน์นะ เพิ่มมาเมื่อไม่นานมาแล้ว ไม่ 1 เดือน 1 เดือนที่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม วันวาเลนไทน์ ทุกคนก็ช่วยพิมพ์บอกผมด้วยนะครับ ไหน ชอ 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 อยู่ไหน ชอ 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 ตายเลย ต่อมาก็พวกสปังกี้นะครับทุกคน ผมได้มันมาแล้วนะ ผมได้มันมาแล้วพวกสปังกี้ ทุกคนอยากได้ยินเสียงมันไหม อยากได้ยินเสียงมันเปล่า ถ้าทุกคนเอาออกมาอย่างนี้มันไม่ได้ยินเสียงนะครับ ต้องเปิด เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นนิดหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินเสียงเอาตัวอื่น เอาตัวนี้ เนี่ย ได้ยินเสียงไหม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้ยินแน่นอน มาอัปเดตใหม่วันวาเลนไทน์นะครับ นี่มีมีดด้วย มีดมันเพิ่มมาตั้งแต่ ผมเอามีดมาเล่นเฉยๆ มีดมันไม่ได้เพิ่มมานะครับ มันอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ผมเอามาเล่นเฉยๆ นี่ ใส่ทะลวงเลย แทงเละ ไหนมาดูการละเล่นในตัวละครสิ มา มีอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คืออะไร ตา อ๋อ แบบเราเป็นตัวละครเนี่ยนั้นๆ หรือเปล่า ถ้าเรามีตา เราเป็นตัวละครตัวนั้นหรือเปล่าครับทุกคน แบบมันเหมือนเราเป็นตัวละครตัวนี้เลยครับ เราสามารถควบคุมตัวละครตัวนี้ได้นะคะ แบบเดินก็ได้ กระโดดก็ได้ แต่ส่วนมากกระโดดได้อย่างเดียว ถ้าจะเดินก็ต้องกดตรงนี้นะครับทุกคน เหมือนเราเป็นแบบตัวละครตัวหนึ่ง โอเค ไม่ดีกว่า หยุดเดินเลยเกม หยุด หยุด Stop animation โอเค มา เฮ้ย เดี๋ยวผมคิดอะไรแปลกๆ ถ้าผมสร้างเครื่อง เอ้ย ไม่ใช่เครื่อง ผมจะสร้างมีดอัปเกรดล่ะ ทำยังไง โอเค งั้นผมขอสร้างแป๊บนึง เดี๋ยวผม ย่อ ตายซะ มาสร้างมีดอัปเกรดกันดีกว่า ใช้มีดสักสามเล่มนะ โอเค ได้ละ มีดอัปเกรดนะคะทุกคน ผมได้ละ มีดอัปเกรด โอ้โห ดูเหมือนกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย ไหน กรงเล็บวูล์ฟเวอรีน อุ้ย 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 อยู่ไหน ว้าว เลยนะ ไหน อันนี้ ขอหน่อย เฮ้ย โคตรสนุกครับทุกคน โอ้ ร่างกาย เสียบทะลุร่างกาย เสียบทะลุร่างกาย เฮ้ย ทำให้ตัวละครแหลกเป็นชิ้นๆ ก็ได้นะครับ ลบสร้างอันนี้ โอเค มา แล้วลบรอยเลือดมันหายไปไหน เออ นี่ไง ลบรอยเลือด มา โอเค แบบมีดอัปเกรดอะ โคตรเท่ โอเคนะครับ มีดอัปเกรดได้แล้ว ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงผมกันหรือเปล่า ผมทำไมต้องถามเยอะขนาดนี้ เพราะว่า ผมเอาเสียงขึ้น ผมลืมเอาเสียงลง โอ้ย ฟาดเลย ฟาดเลย เดี๋ยว ใช่ไหม อย่างนี้แหละ ว้าว โคตรเท่ เท่จัด อันนี้คือตัวอะไร โอ้โห น่ากลัว แต่ผมไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกันนะครับ ไหนดูสิ โอ้ ชิต โอ้ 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 ดีเหมือนกัน แรงเหมือนกัน พวกเราฆ่ามัน มันเป็นภัยต่อธรรมชาติ ดู ดู เอ้ย เดี๋ยว แทง เอ้ย แหลก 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 เฮ้อ ฉันคือทันเนอร์ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไอ้เจ้าทันเนอร์ขี้แพ้ ฮะ แกว่าใครขี้แพ้ฮะ ฮะ ฮะ ยิงเลย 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 โอ้โห โคตรโหด ไอ้ตัวเนี้ย